มองซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
วันนี้โรงเรียนก็ใกล้เปิดแล้วอาทิตย์หน้า พี่กราฟิกก็เลยให้ช่างประจำมาตัดที่บ้าน ดีมากเลย ไม่ต้องไปนั่งรอที่ร้าน วันนี้ทรงที่เราจะตัดคือทรงรองทรงสูง ไม่ต้องขาวมาก
ใช่
วัยรุ่นหน่อยนะดีไซน์นะ ใช่ไหมคะ
ลีลาและเทคนิคการตัดผมของพี่เขากริบมาก
เบาเบา
แต่ว่ากราฟิกดีหน่อยเพราะว่าหัวกราฟิกก็ทุย
แทนเนี่ย
ดีไซน์ตัดบ้างไหมคะ
ฮะ
ตัดบ้างไหมคะ ตัดด้วยเหรอคะ ตัดทรงอะไรคะเนี่ย
เด็กก็ตัดหล่อผู้ใหญ่ก็ตัดหล่อนะร้านนี้
ใช่
เดี๋ยวมามีจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ชื่อร้านพี่เขาไว้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ร้านนี้มีความใจเย็นในการตัดผมเด็กมากๆมามีชอบมากเลยอะ
อ๋อ ตอนนี้ยังครับพี่ก็รับทั่วไปอยู่ครับ
โทรได้โทร
อ๋อ
โทรได้เลย
แล้วก็พี่ก็ service ได้หมด
ใช่ครับ
โทรไปจองคิวอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับแต่ถ้าจองล่วงหน้าจะดีหน่อย
ใช่ เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้ในคลิปด้วย
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
ติดต่อได้เลย เพราะว่าช่วงโควิดอะเนาะก็เหมาะนะที่ว่า จะตัดที่บ้านอะไรแบบนี้
สถานที่นะ
นอกจากที่
ครับ
แต่ถ้าที่ไปที่ร้านก็
อ๋อ
ไปที่ร้าน150ครับ
เอาเหรอ
ใช
50
่
แล้วถ้าผู้ใหญ่อะคะ
300 ผู้ใหญ่ 300
ผู้ใหญ่ 300 ครับ
เอาเหอะสะดวกกว่าขับรถไปหาแน่นอน สะดวกมาก
อ๋อ จะกะหรี่เหรอ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราเริ่มชั้นที่2ต่อเลย
ดีไซน์ลองดูนะครับ ไม่ดีไซน์มาพ่อนี้มา มาเลย
ถ้าใครไม่อยากเจอคนเยอะหรือต้องการความเป็นส่วนตัวในการตัดผมจริงๆเวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ข้างนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ว่าไหม
โอ้ยเกไม่พ้นหรอก
พ้นไหม
คือจากการที่มามีใช้บริการตัดผมนอกสถานที่อ่ะ
เพราะคันดำคันดำมันเลี้ยงพ้น มองไป
เราก็มีความรู้สึกว่าลูกเราอ่ะไม่ต้องรู้สึกแบบกดดันเวลาไปร้านตัดผมแล้วต้องเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีเด็กมันก็แบบ
ไอ้ฝนตกน่ะ
เครียดเนาะว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะถึงคิวฉัน หรือไม่ก็บางทีก็แบบว่าหลับไปเลย แต่พอเขาได้มานั่งตัดผมที่บ้าน ลูกเราก็มีความรู้สึกว่าที่นี่มันคือ safe zone ของเราอะ พี่กราฟิกหล่อมากเลย
นะ
ตัดตั้งแต่เด็กอะ
ใช่ โหตอนนั้นก็เอาเรื่องอยู่นะพี่
ใช่ยุกยิกยุกยิก
เออ
ตัดตั้งแต่อนุบาลจนตอนนี้ป.2
ตอนนี้
แล้วเนี่ย
สบายแล้วเออ
นั่งนิ่งได้ละ
นิ่งเลย
ค่าตัดผมนอกสถานที่ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ สมมติว่าเราไปตัดที่ร้านใช่ปะ เราก็จะตัดในราคา 150 บาท แต่ถ้าตัดนอกสถานที่อ่ะ พี่เขาก็จะคิดราคาหัวละ 250 บาท แต่มามีก็ให้พี่เขาไป 300 บาท เพื่อเป็นกำลังใจในการมาตัดผมให้เราในครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น แต่ คอนเตอร์เป็นแค่ข้างหลัง
ตอนนี้ก็ตัดมาได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเล็มหน้ามาออกนิดหน่อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
อ้าวฝนมันตกเหรอ
หน่อย
แต่ข้างนอก
เงยหน้าขึ้นนิดนึงโอเค
มีความเป็นกันเอง คือลูกค้าสามารถออกแบบทรงผม แล้วก็ปรึกษา ช่างตัดผมไปในตัวด้วยเลยว่า เอ๊ะ แบบไหนจะหล่อดี แล้วควรจะไปในทิศทางไหน เพื่อให้แบบทรงหัวดูดีอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอะลูก
อือหือ
จักรจีเหรอ
หลับตานิดนึงนะ
พี่เขาเห็นแผลสู้กับน้องไหม
เออ
เมื่อกี้นี่เอง
เห็นอยู่
สู้กัน
สดๆเลย
น้องติดจังเลย
ไม่ใช่ไม่เดี๋ยว
อ้าว
อ่ะเข้ามานิดนึงโอเคครับ
ก้มหน่อยลูกก้มหน่อย หัวทุยสวย
<laughs> หัวสวยอยู่แล้ว
เออ
จึ๊ก
ค่อยชั่วคอ
ค่อยยังชั่วโอ้ย
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ปัด
โล่งไหมโล่งเลย
ผมให้นิดนึง <laughs> โอเค
ฉีดทุกทีก็นานน่าดู
อืม โอเค
ขอบคุณค่ะพี่เขาด้วยครับขอบคุณค่ะพี่ครั
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
บ คนต่อไปนั่งเลยค่ะ
ไปครับ
ดีไซน์นั่งเลยค่ะ
อ่า ดีไซน์ ดีไซน์เลย อืม ผมก่อน
ตัดผมมานะคะ ต้อนรับเปิดเทอมนะคะ
แล้วมันก็จะลงข้างล่างแล้วมันก็มาโผล่ตรงนี้มาโผล่ตรงนี้แล้วมัน
ถ้าใครสนใจตัดผมนอกสถานที่แบบนี้นะคะ สามารถโทรจองคิวกับพี่คอได้เลยนะหมามีทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้ว
อะไรดีอ่ะก็อยู่ได้ไหน
โอเค
โอเคครับ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของดีไซน์เฉพาะผมมา
ครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย
อ่า
ขอบคุณพี่ด้วยค่ะ พี่ชื่ออะไรนะคะหมามีลืม
อุ๊ยโทษนะครับ
พี่อะไรนะ
ชื่อคอครับช่างคอ
เออ เออคอโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะพี่คอด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ